เนี่ยสถานการณ์ในการจับยาจับกุมคดีอาชญากรรมเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า พื้นที่เราเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ปิดหรือพื้นที่
ไม่ต้องมีกดปืนข้างหลังไม่ไปโดนใครอ่ะ
เรามาปุ๊บเราเข้ามาอย่างนี้
อ่ายืนหน้าใช่มือยื่นอย่างเดียว
ปืนเจ้าข้างในก็ได้จังหวะเนี้ย จ้าถ้าปืนอย่างนี้ปืนถือไว้อย่างนี้ เปิดพอเปิดปุ๊บ
อันนี้อ่า
คุณโลบพอเปิดปุ๊บคุณโลบ คุณโตคุณจะอยู่ตรงนี้แทนผม
ปุ้งนะไม่ใช่หลบเลยนะ
นี้เข้าสองคนนี้มาระวังป้องกันแทนแล้วที่เหลือเข้า คนท้าย cover หลัง
ได้ยินอะไรไหม ระวัง มีอะไรเพิ่มความเข้มข้นแล้ว เข้มข้นนั้นจะลืมนะต่อพันไหลไว้นะ
เนียนเนียน
คนที่สามคนที่สามที่เตรียมเปิดประตู
คนที่สามเปิดประตู
อย่ายืนขวางหน้าประตูอย่ายืนขวางหน้าประตูเบี่ยงไว้เบี่ยงซ้ายไว้เออ
แล้วเปิดเปิดแล้วมันต้องเข้าหลักคนที่สามอยู่เฉย
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
ปัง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 
อย่างนี้อย่างนี้ดีแล้วดีแล้ว
เคลียร์ไหม
เคลียร์ไหม
เคลียร์บอกเคลียร์
ห้องนอนเคลียร์
มาตามพันยาวได้เลย ระวังระวัง อย่าไปขวางหน้าประตูไปไปใช่ดิอย่าดึงขวางหน้าประตู
เราจะไม่ทิ้งกัน
แก้แล้วห้ามนำนะ
ลูกโป่งนี่เขาใช้ทำอะไรครับ
เอาไว้ เป้า
เป้าว่าเราจะรอดกับไม่รอด
รอดไหมเวลายิงเวลายิงเขาจะยิงลูกโป่ง
ครับ
ครับถ้าลูกโป่งแตกก็แสดงว่าแพ้
เสียชีวิตนั่นเอง
ฉะนั้นต้องป้องกันไม่ให้เขายิงให้ถูกให้ได้
มั่นใจว่าจะรอดหรือจะไม่รอดฮะ
โอ้รอดครับผมต้องรอดอยู่แล้วครับไม่มีตายครับตายยากครับ
ดูหน้าตาผมสิครับรอด
แก่อาวุโสครั้งที่สองอันนี้อันนี้เจ็ดสิบสาม
ตรงนี้ใช้เอ็มห้าเลยซิล
เราเป็นแค่อย่างเดียว
คุณคุณนายนี่ผ่านสนามรบมาโชคชนแล้วใช่ไหม
ทุกสมรภูมิครับ
ไม่ใช่
โอเคครับ
ไม่ใช่
ครับ อ่ะ
ไม่ใช่
เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ครับ เดี๋ยวเข้าค้นครับเข้าค้นเข้าค้น เดี๋ยวไหม เดี๋ยวของน้องใส่ของใส่ไหม
เราไม่ได้ยิงให้ตาย
ของอยู่ไหนครับ
ลูกหาตาย
อยู่ในกระเป๋า
ถูกขา
ถูกขาไหน
ออกมาออกมา
เอาออกมาหยิบมาหยิบออกมา
โอเค
กระเป๋าซ้าย
ได้แล้วได้ของ
ได้ของกลาง
ไปพี่ จับบันไดหน่อย ยกมาเลย ข้างบนเคลียร์ข้างบนเคลียร์ ของกลางไหน ของกลางมาในกระเป๋า มาลูกมาลูกมา
โอเค
เอาตามจับเลย ครับไปเร็วเร็ว หยุดหยุดหยุดยิง
โอ้ลูกโป่งอยู่ตรงนี้ไม่เหมาะเลยวะ
ชีวิตเยอะกันจังล่ะ
นี่นายกองยาว น้องนายกองเอกเพิ่งลาออก
เอาเอาเวลไหนเอาเวลไหน
เอาเวลต่ำสุด
บตล
อ่านี่พ่อบอตลอดด้วย
ผู้ร้ายพร้อมอาวุธครบมือนะครับทำการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นและหลบซ่อนเข้าไปในบริเวณตรงนี้ นะครับคาดว่ามีอาวุธปืนหนักและมียาเสพติดภารกิจที่ได้รับมอบหมายคือจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดพร้อมยึด ยาเสพติดมาให้ได้
บริเวณนี้เลย
บริเวณนี้ครับแต่อยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับ
ล็อตนี้ ใหญ่สุดที่เราเคยทำมา บอกได้เลยว่าถ้าจบงานนี้พวกเราทุกคนรวย แน่นอนเฮ้ยไอ้กบเก็บไว้ให้ดี เออนี่แหละดูแลรักษายิ่งชีวิต เพื่อปากท้อง ของพวกเรา สู้
เอาไง เฮ้ยโลมึงมาคนเดียวมึงเด็ดจริงๆว่ะอย่านี่ เอาพ่อประโมว่าไง ยึดเจ้าที่ไว้
ลูกปืนหมด
เจ็บใจกะว่าจะได้ตัวประกันถึงของแถม หนีไปได้
โจรบุกเจ้าหน้าที่แล้วเอา
ระวังนะครับระวังนะครับต้นไม้ต้นไม้
เนี่ยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับได้มีการทบทวนฝึกซ้อม อาการใช้อาวุธนะครับรูปแบบการเคลื่อนที่นะครับโดยสร้างสถานการณ์ที่เอามาใช้ในการประกอบการฝึกเนี่ยหลายๆสถานการณ์เราได้รับความร่วมมือจากกำลังพลหลายภาคส่วนนะครับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ หน่วยงานของรัฐนะครับทั้ง สำนักงานคุมประพฤตินะครับที่ให้โอกาสเรามาได้ใช้พื้นที่ของเขาเนี่ยในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ทั้ง ภาคเอกชนนะครับร้านบีบีกันโซนนะครับที่อนุเคราะห์นะครับเรื่องของ ยุทโธปกรณ์อาวุธนะครับที่มาใช้ประกอบการฝึกในครั้งนี้นะครับซึ่ง สถานการณ์นะครับในด้านของอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดเนี่ยทุกวันนี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรี และโดยบทบาทของฝ่ายปกครองโดยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับได้มีการขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุกนะครับการปฏิบัติเชิงรุกทั้งการป้องกันและปราบปรามปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด ทำให้ กำลังพลของเราเนี่ย ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีโอกาสที่จะปะทะ นะครับ กับกลุ่ม ผู้ ก่อเหตุอาชญากรรมหรือกลุ่มผู้ มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่บ่อยครั้ง นะครับด้วยด้วยเหตุตรงนี้เนี่ยทางผู้บังคับบัญชาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็ได้มอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยมาทำการฝึกทบทวนอยู่เป็นประจำเพื่อฝึกปรือคุณภาพของกำลังพลให้ทัดเทียมกับหน่วยงานความมั่นคงมั่นมั่นคงอื่นๆนะครับทั้งทหารตำรวจนะครับโดยได้เอาองค์ความรู้ภาพรวมต่างๆนะครับจากทั้งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ วิชาการของทางปปสนะครับเอามาสรุปเป็นหลักสูตรในการฝึกในครั้งนี้นะครับซึ่งยอดกำลังพลที่รับการฝึกในวันนี้เป็นกำลังพลอสสำรองนะครับที่สังกัดอยู่ในชุดการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยจัดตั้งสามสถานีมาเข้ารับทำการฝึกนะครับ นะฮะก็มีการทั้งสร้างสถานการณ์นะครับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับการ บุกเข้าตีในพื้นที่ เปิดโล่งแล้วก็ การเข้าช่วยเหลือตัวประกันในที่ปิดนะครับนโยบายผู้บังคับบัญชาเนี่ยหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ย ก็จะพยายามฝึกกำลังพลเนี่ย นะฮะให้ได้มากที่สุดเพราะว่าการฝึกเนี่ยฝึกเสมือนจริงเนี่ยมันจะทำให้กำลังพลเราเนี่ยมีความพร้อมต่อการรับสถานการณ์ ซึ่งเกิดเฉพาะหน้านะครับมีการแก้ไขเหตุเฉพาะหน้าได้นะครับในการจะเอาตัวรอดในการที่จะตอบโต้นะครับในการที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินครับ